สวัสดีค่ะ แพรวอีซูซูลำปางค่ะ แพรวเป็นเซลล์นะคะ ประจำอยู่ที่สาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปาง หาแพรวง่ายนิดเดียวนะคะ สาขาที่แพรวประจำอยู่ติดกับบิ๊กซีลำปางนี่เอง และด้านหน้าสาขาที่แพรวประจำอยู่ก็คือแมคโครลำปาง ส่วนด้านหลังนะคะก็คือขนส่งจังหวัดลำปาง ถ้าคุณมาอยู่ที่นี่แล้วไม่ว่าคุณจะมาจากจังหวัดอะไรอำเภอไหน ถ้าอยากจะรู้ว่ารถอีซูของเราตัวใหม่ล่าสุดหน้าตาเป็นยังไง ราคาโปรโมชั่นดีๆ มีอะไรให้คุณได้ชมบ้างก็เรียนเชิญเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม และที่นี่ยังมีรถทดลองขับให้คุณทดลองขับ ไม่ว่าจะเป็นรถ MU-X หรือว่ารถกระบะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องพันเก้าเครื่องสามพันหรือว่าเครื่องสองพันสองเครื่องใหม่ล่าสุดของพวกเรา ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ารถอีซูของเราเครื่องพันเก้าขับแล้วจะแรงขนาดไหน เครื่องสามพันขับแล้วจะมันขนาดไหน หรือเครื่องสองพันสองขับแล้วจะเป็นยังไง ก็เรียนเชิญเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูม ถ้าคุณไม่สะดวกเข้ามาบอกแพรวเดี๋ยวแพรวจะนำรถทดลองขับไปให้คุณทดลองขับถึงที่เลยทีเดียว มาดูว่าวันนี้แพรมีรุ่นไหนพาไปชมก็นี่นะคะ มีเตรียมส่งมอบอยู่สองคันนะคะ ก็คันหนึ่งเนี่ยไปจังหวัดชัยภูมิ อีกคันหนึ่งเนี่ยไปอำเภอแจ้ห่มนะจ๊ะ มาดูว่านะคะรถรุ่นนี้ราคาโปรโมชั่นดีๆ มีอะไรให้คุณได้ชมบ้าง และใครเป็นเจ้าของเจ้าของเขาเจอแพรได้ยังไงอาชีพอะไรปะไปดูกันค่ะ เรามาดูเจ้าตัวสีเทานี่ก่อนกันแล้วกันนะคะ เป็นรุ่นน้องนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นรถแคปนะ หนึ่งจุดเก้า นะจ๊ะ คันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า อยู่นะทุกคนนะ หนึ่งจุดเก้า กับ สองพันสอง นะคะ หน้าตารถเหมือนกัน จะแตกต่างแค่เครื่องยนต์เท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ บางท่านอาจจะบอกว่าไหนหน้าตา สองจุดสอง หน้าตาเป็นยังไง ขอพี่ชมหน่อย ก็คือเราดูจากเครื่องพันเก้านั่นก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเปลี่ยนแค่เครื่องยนต์ แล้วเครื่อง สองจุดสอง ของเรานะคะ นอกจากจะเปลี่ยนเครื่องยนต์แล้วนะคะ ยังมีใหม่ก็คือรถตัวเกียร์ออโต้เนี่ยเป็น แปด สปีด จากเดิมที่เครื่องพันเก้าเนี่ยเป็น หก สปีดนะจ๊ะ ช่วงนี้นะคะยังมีรถเครื่องพันเก้าให้กับลูกค้าได้เลือกอยู่นะ ถ้าหากว่าคุณนะคะกำลังมองหารถที่มีโปรโมชั่นดีๆ ส่วนลดเยอะๆ ยังมีตัวเป็นเครื่องพันเก้านะคะ ให้คุณได้เลือกอยู่ แต่ว่ามันจะมีเป็นตัวไหนบ้างก็ทักเข้ามาปรึกษาได้ อย่างคันนี้นะเจ้าของเขาก็ล็อกไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะเนี่ย ก็พรุ่งนี้นะคะวันที่ สิบเจ็ด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะลูกค้าจะให้ไปส่งที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะคะ โอเค มาดูว่าตัวนี้เป็นตัวไหนนะที่ ยังพอมีให้ลูกค้านะคะ ได้รับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้นะคะเป็น หนึ่งจุดเก้า เกรด L นะ เป็นแคปเกรด L นะคะ ตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นหน้าตาของรถปี สองพันยี่สิบสี่ มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าเนี่ยเป็นรังผึ้งนะ เป็น T-Dimension แล้วนะคะ ถึงจะเป็น สองจุดสอง หน้าตาก็อย่างนี้แหละนะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะได้เครื่อง สองจุดสอง คุณก็ดูจากตัวนี้ได้นะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเกรด Z หรือเกรด L นะคะ หน้าตาเดียวกันเป็นเหมือนคันนี้เลยนะตัวนี้นะคะล้อแม็กของเขาเนี่ยเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะ ติดมาให้จากโรงงานนะคะ ขอบ สิบเจ็ด ตัวนี้นะคะ จะอยู่ในตัวแคป L และแคป Z นะ ถึงตัว Z จะเป็นเบาะหนังก็ตามนะคะ หน้าตารถจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะทุกคนนะสำหรับตัวนี้นะคะก็ให้ฟิล์มเซรามิกรอบคันบานหน้าเต็มกระบะไลเนอร์ประกันภัยชั้นหนึ่งพรบทะเบียนนะส่วนรถจัดให้เต็มๆนะเหยียบแสนเหมือนกันนะนะคันนี้ก็ได้เหยียบแสนเหมือนกันนะคะเนี่ยถ้าหากว่าคุณกำลังมองหารถที่มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ คุณบอกว่าอยากจะได้รถไปต่อยอดนะคะสร้างรายได้นะเอาแบบคุ้มๆหน่อยเนี่ยก็เครื่องพันเก้าเรายังมีให้คุณได้เลือกอยู่นะคะ ตัวนี้มีบันไดข้างติดมาให้จากโรงงานนะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะทุกคนนะไม่ใช่เกียร์ธรรมดานะแต่หน้าตาเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ก็คือหน้าตาเดียวกันนี่แหละนะเดี๋ยวแพรพาดูข้างในอีกสักเล็กน้อยนะคะเนี่ยตัวนี้เป็นตัวสูงนะคะราคาของเขาตัวนี้เกียร์ออโต้มาที่ แปดแสนห้าพัน บาท แปดแสนห้าพัน บาทสำหรับรถตัวสีเทาสีดำสีบรอนซ์เงินนะคะถ้าสีขาวราคาจะเบากว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน นะถ้าขาวเป็นขาวด้านนะคะไม่ใช่ขาวมุกนะถ้าเป็นรถแคปนะคะตัวนี้ก็มีกล้องหลังติดมาให้จากโรงงานนะคะมีหน้าจอติดมาให้นะเป็นหน้าจอแสดงผลแปดนิ้วนะคะเพราะว่าเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสี่ ไฟท้ายก็สวยนะคะเป็นเกาะสามชั้นแบบ แอล อี ดี นะและที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ สติกเกอร์ครอบครัวแพรวอีซูซุลำปางนะคะเพราะว่าแพรวให้ความสำคัญมากๆกับการติดต่อสื่อสารนะใครมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะนั่นก็คือสัญลักษณ์ของความอุ่นใจนะพูดได้เลยว่าคุณอุ่นใจและปลอดภัยแน่นอนหากคุณนำรถไปใช้ที่ไหนก็ตามในประเทศไทยนะคุณจะสามารถติดต่อแพรวได้ตลอดเวลานะคะ เพราะแพรวความสำคัญมากเรื่องของการบริการหลังการขายนะจ๊ะทุกคนนะอ่ะตัวนี้นะคะมีรถให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดอยู่สี่สีด้วยกันก็มีสีเทาแลมโบนะตัวนี้เป็นสีเทาแลมโบนะทุกคนนะถ้าเป็นตัว สองจุดสอง เนี่ยเป็นสีเทาเอลบูทนะสีเทาใหม่สีเทาเอลบูทเนี่ยจะสีอ่อนกว่าตัวนี้ไปนิดนึงนะคะตัวนี้จะสีเข้มกว่านะตัวนี้มีให้เลือกอยู่สี่สีด้วยกันก็มีสีขาวก็คือขาวด้านนะแล้วก็สีเทาแลมโบสีบรอนซ์เงินสีดำนะจ๊ะรถมีให้เลือกอยู่สี่สีนะคะไปดูข้างในกันนิดนึงนะราคามันที่ แปดแสนห้าพัน บาท แปดแสนห้าพัน บาทนะถ้าหากว่าคุณประวัติดีนะคะรุ่นนี้นะ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยคุณไม่ต้องใช้เงินสักบาทคุณก็ได้รถเกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้เอาไปใช้ได้เลยภายในนะคะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมภายในเป็นสีดำดูแลง่ายตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเป็นหก สปีดนะคะนี่มีหน้าจอแสดงผลแปดนิ้วให้จากโรงงานเป็นหน้าจอตัวใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เลยตัวนี้นะคะก็มีตัวควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่ ตัวนี้เป็นยูโรสี่อยู่นะทุกคนนะยูโรสี่นะคะยังไม่ใช่ยูโรห้านะสำหรับยูโรสี่ก็ใช้งานแบบสบายๆนะคะเติมน้ำมันดีเซลเหมือนเดิมนะคะค่าใช้จ่ายก็เท่าเดิมแต่ถ้าเป็นยูโรห้าก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมาอีกเล็กน้อยนะคะอีกแค่เล็กน้อยเท่านั้นแหละนะคะไม่ต่างกันเยอะนะคะนี่ ภายในนะคะกว้างนะถ้าเป็นเบาะแคปของเรานี่บอกได้เลยว่าอีซูซุแคปถ้าหากว่าคุณนะคะเพิ่งสร้างครอบครัวนะคะหรือว่าสร้างตัวใหม่ๆเนี่ยคุณก็สามารถรับเป็นตัวแคปไปใช้ได้นะเพราะว่าตัวแคปนี่นะคะนี่ขนของได้เยอะนะเผื่ออนาคตคุณค้าขายหรือว่าอนาคตคุณย้ายบ้านนะหรือว่าคุณอยากจะขนของเยอะๆเนี่ยก็สามารถใช้เป็นตัวแคปนี้ได้นะคะนี่ตัวนี้เป็นตัวสูงนะตัวสูงนะตัวนี้นะคะลูกค้าของเราชื่อคุณแม่ทองอินคุณแม่ทองอินนะอายุหกสิบกว่าแล้วนะคุณนะ ช่วงนี้ใครๆก็บอกว่าเฮ้ยรถน่ะมันทำยากมากๆนะคะไฟแนนซ์ทำยากมากนะถ้าบอกได้เลยว่าช่วงนี้ไฟแนนซ์นะเข้มงวดมากๆนะเข้มงวดหนักจริงๆนะคะถ้าใครยื่นรถเนี่ยช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะมีความคิดเห็นตรงกันแหละว่าไฟแนนซ์ทำไมช่วงนี้มันทำยากจังนะคะ เคสนี้อายุหกสิบนะคะและที่แพรวอยากจะเล่าให้ฟังก็คือเคสเนี้ยเขาเคยไปทำรถมือสองมานะทำรถมือสองนะคะ ทำสองรอบ ทำสองรอบนะทำรถมือสองสองรอบไฟแนนซ์ไม่อนุมัติค่ะ ไปทำต่างจังหวัดด้วยนะเป็นคนลำปางนะคะแต่ว่าไปทำรถมือสองต่างจังหวัดเพราะคิดว่าที่โน่นแล้วก็การเป็นรถมือสองเนี่ยมันจะทำอะไรได้ง่ายๆนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าอยากจะได้รถไว้ใช้ในครอบครัวนะสักคันนะคะก็ไปทำรถมือสองกันแล้วทำไม่อนุมัติออกมานะจ๊ะและที่สำคัญคือเต็นท์ตรงนั้นน่ะยังบอกลูกค้าด้วยว่าคุณไปทำที่ไหนก็ไม่ผ่านหรอกนะคุณควรที่จะหยุดแล้วก็รอเก็บเงินหรือว่ารอให้ไฟแนนซ์มันทำได้ง่ายๆมากกว่านี้แล้วค่อยกลับมาทำนะ และเมื่อช่วงประมาณสักกลางๆเดือนธันวาคมนะคะทางลูกสาวของคุณแม่ทองอินเนี่ยก็ทักหาแพรวนะทักหาแพรวว่าอยากจะได้รถสักคันแล้วก็ติดปัญหาเรื่องเนี้ยนะเรื่องของที่ไปทำไฟแนนซ์กับรถมือสองแล้วทำไม่ได้นะทีนี้รถมือหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ฝากให้แพรวดูแลนะคะเราเนี่ยพยายามกันหนักมากนะกับเคสนี้นะคะลูกค้าอายุหกสิบ นะคะอาชีพเกษตรกรนะจ๊ะที่แพรวทำเคสนี้นะคะอาชีพเกษตรกรและนะคะมันก็มีอุปสรรคบ้างนั่นแหละเนาะก็ด้วยช่วงนี้มันเข้มงวดมากๆจริงๆของไฟแนนซ์นะเรามีอุปสรรคกันบ้างนะจนไฟแนนซ์อนุมัติตอนเลยปีใหม่มาแล้วนะประมาณสักวันที่สิบนิดๆนะคะไฟแนนซ์อนุมัติออกมาอันนี้ก็มีการต่อรองนะคะก็มีการตกลงกันว่าขอเงื่อนไขนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมนะก็เงื่อนไขก็ไม่ยากไม่ยากนะคะแค่นี้ให้จ่ายค่างวดล่วงหน้าหนึ่งงวดเท่านั้นเองนะทุกอย่างก็กติกาเดิมนะคะใช้เงินดาวน์นะเท่าเดิมคือตอนนี้แพรบอกได้เลยว่าไม่มีอะไรตายตัวไม่มีอะไรแน่นอนนะบางทีเนี่ยคุณไปทำกับที่โน่นที่นี่มาแล้วบอกว่ามันทำไม่ได้ทำยากนะคะก็ลองมานะลองมาคุยกับแพรดูนะคะคือทุกเคสที่มาหาแพรเนี่ยแพรบอกได้เลยว่าแพรเต็มที่กับทุกเคสนะแพรทำให้นะคะอย่างสุดความสามารถอยู่แล้วนะแพรช่วยเต็มที่อยู่แล้วนะก็เข้ามานะคะก็มาปรึกษาได้นะจ๊ะแพรก็ไม่ได้บอกว่าแพรเก่งหรอกนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงจังหวะแล้วก็ดวงชะตานะคะของเราที่จะได้ดูแลกันและกันอย่างนี้มากกว่านะคะก็นี่นะคะก็ได้ไปนะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่เลือกให้แพรดูแลนะยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยไม่ว่าจะเป็นลูกสาวนะลูกชายแล้วก็หรือว่าแม่ทองอินนะคะถ้าหาแล้วก็ยังไม่เคยเจอหน้าพรุ่งนี้แหละที่จะได้เจอหน้ากันเป็นครั้งแรกนะคะก็รับรถวันที่สิบเจ็ดเดือนมกราคมก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เลือกให้แพรดูแลขอบคุณมากๆนะที่เชื่อใจและวางใจกันนะคะจนทำให้ทุกอย่างราบรื่นขอบคุณมากๆที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะโอเคนะคะอยากได้แบบนี้นะคะตอนนี้นะถ้าเป็นเครื่องพันเก้านะคะคุณนะแทบจะไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลยนะคะบางตัวเนี่ยนะคะฟรีดาวก็มีนะเพราะว่าแพรบอกแล้วว่าส่วนลดเขาเหยียบแสนส่วนลดเขาเหยียบแสนนะคะเพราะงั้นอยากได้รถมือหนึ่งป้ายแดงนะนำออกไปใช้นำออกไปทำเงินหรือมีความจำเป็นต้องได้ใช้เนี่ยคุณทักหาแพรได้เลยนะคะมีเครื่องพันเก้าเป็นบางตัวนะที่ยังพอที่จะส่งมอบได้อยู่นะก็อย่างคันนี้แหละนะคะก็สวยๆแบบนี้ถ้าหากันได้เลยนะคะฟรีดาวได้เลยนะจ๊ะโอเคนะคะก็ตามนี้นะขอบคุณมากๆเลยสำหรับเจ้าของรถนะคะสำหรับใครนะคะที่อยู่ต่างประเทศแล้วบอกว่าอยากจะ ได้รถใหม่สักคันนะอยากจะออกรถนะในกลางปีนะหรือว่าปลายปีหกแปดคุณสามารถเข้ามาปรึกษาแพรวได้นะปรึกษาวางแผนเอาไว้ว่าคุณต้องทำยังไงหรือว่าถ้าคุณอยู่ต่างประเทศนะคุยกับเซลล์ที่คุณเคยคุยที่ผ่านมาแล้วเนี่ยคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ทักหาแพรวได้เลยนะคะแต่อาจจะคุยกับคุณรู้เรื่องก็ได้นะบางทีนะวาสนาเราสองคนเนี่ยอาจจะได้ดูแลกันและกันแบบนี้นะใช้เงินออกรถศูนย์บาทเท่านั้นจ้า โอเคนะคะก็สุดท้ายและท้ายสุดนะสำหรับวันนี้นะคะไม่ว่าคุณจะผิดหวังจากใครเรื่องอะไรมาก็ตามอย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้คุยกับแพรวอีซูซุลำปางนะคะไม่ว่าใครนะคะจะแสดงความคิดเห็นยังไงบอกว่าคุณนะทำไม่ได้หรอกว่าเอกสารอย่างคุณนะมันทำยากนะบอกว่าอย่างเราเนี่ยไม่สามารถทำรถใหม่ป้ายแดงได้หรอกนะหรือว่าคุณไปทำที่ไหนมาแล้วติดปัญหานะอย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเองนะทักมาหาแพรวนะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะแพรวดูแลทั่วประเทศนะทั่วประเทศไทยนะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนนะแพรวไปส่งรถให้นะแพรวเองแพรวเป็นเซลล์ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รับลูกค้าหน้าร้านนะคะถ้าอยากจะแพรวดูแลหรือว่าอยากจะปรึกษาการออกรถใหม่ป้ายแดงกับแพรวก็สามารถทักหาแพรวได้บนช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Google YouTube TikTok นะ search เข้าไปว่าแพรวสู่ลำปางหรือว่าแพรวสู่ลำปางนะแล้วคุณจะเจอเซลล์คนนี้อยู่บนนั้นนะคะแพรวเป็นเซลล์ที่ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำและลูกค้าบอกต่อมากที่สุดในจังหวัดลำปางทำไมพวกเขาถึงกลับให้แพรวดูแลแล้วดูแลอีกทำไมพวกเขาถึงบอกต่อคนที่เขารู้จักและคนที่เขาไม่รู้จักให้มาออกรถกับแพรวทักหาแพรวแล้วคุณจะรู้นะคะโอเคอย่าลืมนะคะคิดถึงอีซูซุต้องแพรวเด็ดทุกคันดันทุกเกตแพรวไม่เน้นขายแต่แพรวเน้นดูแลหลังการขายถ้าพวกคุณให้ค่าสิ่งนั้นคุณเลือกแพรวแล้วรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังและไม่เสียใจแน่นอนเชื่อแพรวใช้อีซูซุ ดี